มีแต่ข่าวลือลือไปเรื่อยนะฮะลือไม่ถูกนะฮะที่สำคัญไอ้พวกอวดรู้และพวกล้มเจ้า ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองที่ดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์พยายามสร้างข่าวลือทำให้คนไทยที่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นั้นอกสั่นขวัญแขวงนะครับแต่ความจริงคือความจริงฮะ พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับพระอาการของพระองค์ภานะครับหลายเดือนแล้วนะครับที่พระองค์ภาทรงพระประชวร และยังคงอยู่ในห้อง ICU นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน ในเชิงปรากฏการณ์ข่าวลือที่สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลฮะ ผู้ต้องหาตามมาตรา 12 ฮะที่หลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสได้โพสต์ข้อความบอกว่า ว่ากันว่านี่เป็นขบวนของสิริวัลวลี ไปกราบองค์ภาไม่รู้จริงหรือเปล่าถ้าจริงก็ใกล้แล้วสินะ รอเลิกยามนะขอบคุณ สมเด็จพระจักรพรรดินีนะครับ ศรีสสิเชอรางวัชระสุปรางวดีนะครับแล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากและมีการปล่อยข่าวลือว่า พระองค์ภานั้นทรงสวรรคตไปแล้วแล้วก็มีคนตั้งคำถามกับผมเยอะมากเลยว่าตกลงพระองค์ภาเป็นยังไง พระอาการเป็นอย่างไรบ้าง พอมาวิเคราะห์ตามข่าวที่สมศักดิ์เอามาวิเคราะห์ นะฮะพวกล้มเจ้าก็วิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันกำลังจะมีการ สวรรคตเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าสัญญาณเกิดขึ้นจะมีการเลิกผานาทีจริงหรือเปล่า นะครับแล้วก็สร้างข่าวลือและมีการเกิดข่าวลือขึ้นเป็นจำนวนมาก นะครับในโซเชียลมีเดีย โดยมีต้นข่าวลือมาจากสมศักดิ์ เจียมธีรสกุล ผู้ต้องหาตามมาตรา 12 ฮะ ที่ผ่านมาสมศักดิ์เคยได้รับพระราชทานตำแหน่งศาสตราจารย์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 นะครับและที่สำคัญ สมศักดิ์นั้นหลบหนีในคดีมาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ที่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศส แต่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้อยากทราบตกลงเป็นยังไง นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ ตอนนี้พระอาการของพระองค์ภายังคงทรงตัวเท่าที่ทราบจากหมอครั้งสุดท้าย นะครับและยังคงยึดแถลงการของสำนักพระราชวัง นะครับพระอาการตอนนี้มันเริ่มต้นมาจากอะไรเท่าที่หมอเล่าให้ฟังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ นะครับแล้วก็ใช้เครื่องเอคโม เข้าไปทำการ รักษานะครับตอนนี้พระอาการรักษาก็ดีขึ้นก็เลยวีนนะฮะก็คือเอาเครื่องวีนหัวใจออกแล้วก็พยายามจะต่อหัวใจให้ทำงานตามปกติ และก็ย้าย จากห้องเดิมไปอีกห้องหนึ่ง นะครับใกล้พระองค์โสมมากขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วน ภาพที่ขบวนของสิริวัณวดีไปกราบพระองค์ภาเนี่ย สมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็ยอมรับนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะ เพราะ เขาเองก็ไม่ทราบเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ในข้อเท็จจริงแล้ว เป็นเรื่องธรรมชาตินะพี่น้องจะไปเยี่ยมกัน นะฮะที่กำลังป่วยอยู่ สมศักดิ์เนี่ยก็พยายามโพสต์ข้อความมาโดยตลอดนะ ว่าพระองค์ภาสวรรคตไปแล้วสวรรคตไปนานพูดแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นตอนนี้ก็ เกือบ1 ปีแล้ว นะครับ ผมทราบจากหมอว่าพระอาการตอนนี้ นะครับยังคงทรงตัวยังคงยึดการแถลงการของสำนักพระราชวังยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็ต้นเหตุนั้นเท่าที่ทราบหมอมีการวิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดจากการฉีดวัคซีน นะครับและวัคซีนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจซึ่งเกิดขึ้นกับผู้ฉีดวัคซีนของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับโดยเฉพาะไฟเซอร์ นะครับซึ่งตอนนี้หลายคนก็มีอาการปวดเป็นผักนะบางคนก็เสียชีวิต นะบางคนก็ได้ฟื้นกลับมานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามข้อเท็จจริง แต่จนถึงขณะนี้ก็ต้องยึด การแถลงการของสำนักพระราชวังครั้งสุดท้ายเป็นสำคัญ นะครับ ประการต่อไปนะก็มีรายงานเข้ามาว่า ประมาณปลายปีพุทธศักราช 2566 อาจจะมีการใช้มณีแดง นะครับมณีแดงซึ่งเป็นการ เสริมสร้างเซลล์ที่เสื่อมสลายไปเนี่ย ใช้กับพระองค์ภา ถ้าการวิจัยประสบความสำเร็จแล้วก็สมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย 100% และมีการทดลองในมนุษย์นะครับ ถึงจะนำมาใช้กับพระองค์ภานะครับสิ่งเหล่านี้ เป็นกระแสข่าวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะมีการใช้มณีแดงซึ่งที่ผ่านมามีคนใช้มณีแดงแล้วก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นอยู่พักหนึ่ง นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นแต่ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะให้ยึด การแถลงการของสำนักพระราชวังเป็นสำคัญ จนถึงขณะนี้มีแต่ข่าวลือไปเรื่อยนะฮะลือไม่ถูก นะฮะที่สำคัญไอ้พวกอวดรู้และพวกล้มเจ้า ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองที่ดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์พยายามสร้างข่าวลือทำให้คนไทยที่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นั้นอกสั่นขวัญแขวงนะครับแต่ความจริงคือความจริงฮะ พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล แสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ